สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันกับเพจกินนัวครัวบ้านๆครับผม มื้อนี้ผมมีเมนู ไอ้ขนมจีน น้ำนัวครับพี่น้องนี่นี่นี่พี่น้องเบิ้ง
น้ำนัว
นี่ครับ
ข้าวปุ้นน้ำนัว
มีตีนไก่พร้อม แล้วก็มีปลาหมึกครับ
ปลาหมึก
แล้วก็มีผักเครื่องเคียง มากินกันเลยครับ พี่น้องบ่ต้องเว้าหลายมื้อนี้
ปลาหมึกสิเป็นแบบปลาหมึกแบบนี้จ้ะ
ปลาหมึกก็สิเป็นแบบนี้
ก็ซื้อมาแต่แมคโครเนาะ
ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ตีนไก่ครับพี่น้องมึงนู้ตีนองค์ใหญ่ๆนั่นแหละ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ คือสิแซ่บพี่น้องเอ้ย น้ำนัวคือน้ำปลาแดกเด้อพี่น้อง เอาถ้าเป็นภาษาไทยก็เจ้าก็บอกว่าขนมจีนน้ำปลาร้าครับ
น้ำนัว
ครับ
กิน
พี่น้องเบิ่งผักเครื่องเคียงมีผักเน่าพร้อมครับ พี่น้อง
น้ำมันอยู่ข้างใต้เด้อป้า
น้ำมาอยู่ข้างใต้ นี่ครับพี่น้อง ผักเน่าผักเน่า
น้ำนัวน้ำปลาแดกอะไรจ้ะ ข้าวปุ้นน้ำปลาแดก
นี่ครับ
เพิ่นเอาซ่อนบ่
บ่เอามือจับเอา จังจวดเนาะพี่น้อง
บ่หาอยากสูตรหั่นนะ
พี่น้องนี่ครับ นี่ปลาหมึกเด้ออยู่ในมือผมนี่
หาอยากสูตรเอาซ่อนสั่นบ่มีเด้อ
อือหือ
นัวบ่เผ็ดดิ เผ็ดดิป้าเอ้ย อืดเมิดเพื่อสิแซ่บ
แซ่บพี่น้อง เพื่อสิเซ็ตกล้องได้มันจนจะอืดเลย
จางบ่ถ้าจางเอาไปแหลมมาหัวอีก
เอาไปเลยมาหัวอีกก็ได้ ได้อยู่พี่น้องแซ่บพี่น้อง เมนูนี่
นี่ปลาแดกของเรา
ลองเพจเบิ่งเด้อ
โฆษณาให้เพิ่นเลยมันแซ่บ
เฮียเพชรผมครับ
เอาลงต่ำๆมันสูงหัว
อันนี้ เฮียเพชรโฆษณาเด้อเฮียเพชรบอกโฆษณาอีกเด้อครับ
เขาไม่ได้จ้างดอกแต่ว่ากินแล้วมันแซ่บอีหลี
เพชรสหรัฐ
โอ้ปลามันจะเค็ม
บริยานเค็มจักเม็ด บ่ต้องเข้าร่นดอกเดี๋ยวมันก็ลงไปเองแพท มาพี่น้อง กินแบบมูมามเด้ จวด มื้อนี้ จวดอย่างเดียวครับ อยากกินแล้วมาห้องผมเด้อสิเฮ็ดปันกิน
คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ
อือหือ
นัวบ่ตรงเลยตรงถ้วยเลยเอ็ดเพิ่นให้ บ่ต้อง กินแบบเรียบร้อยหรอกมูมาไปโลดเพิ่นบ่เว้าดอก
พี่น้องนี่เบิ่งตีนไก่ อื้อหือ บ่ได้ค่าโฆษณานำเขาเจ้าดอกครับปลาแดกนะแต่ว่าแซ่บยอมรับอยู่
เติมน้ำซุปบ่ เติมน้ำต้มบ่เข้มบ่
แซ่บแล้ว นี่ครับปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก อื้อหือ
แซ่บพี่น้องกินนำกัน
สุดยอด เมนูนี้ยังบ่เคยเห็นกินเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮงครับ สุดยอดตัว
อืม
จวดๆพี่น้องเอ้ย
หิวเกินพี่น้อง บอกไว้ก่อนว่าหิวเกิน
อื้อหือ
วิธีการทำกะ ต้มน้ำปลาแดกเนาะ
แม่นแม่น
ต้มน้ำปลาแดกแต่ว่าถ้าปลาแดกขวดนี่กะเฮาอาจสิอุ่นกับน้ำร้อนเติมน้ำจักหน่อยก็ได้เพราะว่าเพิ่นต้มมาแล้ว
แล้วก็ ที่พี่น้องมักใส่หยังมักกินหยังพี่น้องก็เอามาใส่ครับ
อืม
แบบนี้เลยผมบอกเลย
เติมพริกป่นน้ำมะนาว น้ำตาล
อื้อหือ นี่ครับ
หั่นพริกขี้หนูมีลูกโดดน้ำดิป้าเอ้ย
ผักเน่า
มีลูกโดดน้ำเด้อสีเขียวๆหั่นต้นหอมผักชีหั่นกัน
ผักสลัดพี่น้องเอ้ยนำเข้าไป10 นิ้วขอก้มกราบ กับปลาแดก
แนวไหนมันสินัวเฮาก็ใส่ อืม
อื้อหือ นี่ปลาหมึกพี่น้องนำเข้าไป จวด10 นิ้วโลดพี่น้องเอ้ย
อืม
กินเนี่ย อื้อหือ
เมี่ยงกับผักเน่าถ้ามีสตอมากระถินนะ
เข้ากันครับ
ใส่มาก็คือแล้ว
อื้อหือ อื้อหือ พี่น้องป้องไป คุยเอาคุยเอาพี่น้องเพชรขนาด คุยเข้าไปเลย โอ้ย เบิ่งคำนี้พี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ
คำสวยๆนี่ว่าติ
อื้อหือ
มื้อนี้เพิ่นกินเป็นตาแซ่บขนาดนี้
นำเข้าไปตัว นี่
ตากล้องกับพ่อตากล้อง เติมมะนาวเติมน้ำตา
เขินเริ่มแตกแล้วพี่น้อง กินมื้อนี้สุดยอด
มะนาวน้ำตาล ต้นหอมผักชีปรุงลงไป นัว
ไปเฮ็ดกินนะครับเมนูนี่ผมบอกเลยว่าสุดยอด อีสานบ้านเฮาจวดอย่างเดียว เมนูนี้ผ่านครับ เข้าท่าเข้าท่า
สูตรน้ำแบบพี่น้องมาเลย
นี่นะครับพี่น้อง น้ำนัวปลาแดกเฮียเพชรครับพี่น้อง สุดยอดเลย ไอดอลไอดอลไอดอลผมครับ
มาก
น้ำปลาแดกครับ มักหลายเฮียเพชร ถ้าเห็นผมกินคลิปนี้กัผมบ่ได้ว่าผมสิไปโฆษณาให้เด้อแต่ผมยอมรับว่าน้ำปลาแดกเพิ่นแซ่บครับ ฝากบอกเฮียเด้อว่าผมไอดอล
สูตร
มักหลาย
สูตรโกโก้
อื้อหือ
เสียงสูตรน้ำ
น้ำปลาแดก
อีน้ำปลาแดกแล้วค่ะ
สุดยอดสุดยอด
บ่ได้ได้เงินให้การโฆษณาด้วยจ้า
เพิ่นบ่ได้มีค่าโฆษณาให้ผมนะครับ แต่ผมยอมรับว่าปลาแดกเราแซ่บแฮง อันนี้ผมอีหลี เวลาผมสิลงผมก็สิบอกให้เมียถ่ายอันนี้ลงให้พร้อม น้ำปลาแดกนี่ครับแซ่บ เพิ่นบ่ได้ให้ค่าโฆษณาผมดอก แต่อันใดเฮาแซ่บเฮาก็ต้องยอมรับเขาเจ้า
อันไหนฮะ
เฮาต้องยอมรับเขาเจ้าฝีมือเขาเจ้าครับ อันนี้ผมบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นดอก เฮาคนบ้านนอกเนี่ยอันใดแซ่บก็คือแซ่บอันใดบ่แซ่บก็คือบ่แซ่บครับพี่น้องจบ ก็คือแบบมักบ่มักนั่นแหละครับ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยผม
สูตรน้ำโกโก้
10 นิ้วแม่งอมมันมืดโลดพี่น้อง อย่าไปหูซามันคักหลาย โอ้ my god
ตากันดิ
พงว่าสั่นพี่น้องเอ้ย ปลาหมึกกับตีนไก่ <coughs> เข้าเนาะสุดยอดเลย
คำใหญ่ๆ พี่น้อง
อื้อหือ พี่น้อง แซ่บอีหลีครับอันนี้ โอ้ เสียดายบ่ได้ถ่ายทอดสดเนาะอันนี้
หมดก่อนเลยดิ
เฮ้ย แม่งได้การว่ะ สุดยอดเลยว่ะ ขอบคุณหลายๆ นะครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามผม และก็คนที่เข้ามาติดตามใหม่ๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ อีหลีครับ สุดยอดอีหลี
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้ะ
อ่ะพี่น้อง คลิปนี้เบิ่งหนู แปนแหละ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังมาบอก เดี๋ยวผมสิมาแจ้งครับ
มากินยั่วกันอีกจ้ะ
ยั่วๆ กันไปเรื่อยๆ อย่าลืมฝากกดติดตามเพจกินนัวครัวบ้านๆ ครับผม และก็ Fangpage เฟซบุ๊กกินนัวครัวบ้านๆ ฝากติดตามนะครับ
มื้อนี้ไปแล้วจ้า
มื้อนี้ไปแล้ว ขอบคุณหลายๆ ครับ
อีกสักคำนะ
อื้อหือ